สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมออาทดูดวง วันนี้เราจะมาเลือก Pick a card หรือก็คือการเลือกไพ่เสี่ยงทายกัน คำถามของเราในวันนี้ก็คือ โชคดีที่คุณจะได้รับในครึ่งปีหลัง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะเนี่ยเป็นการดูไพ่แบบพลังงานรวมนะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงเป๊ะหรืออาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย ฝากเชิญชวนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมออาทหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะ คำถามในวันนี้ก็คือ โชคดีที่คุณจะได้รับในครึ่งปีหลัง โดยหมออาทจะมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองก็คือ กอง A กอง B แล้วก็กอง C เอาละค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งใจทำสมาธินะ นึกถึงโชคดีที่คุณอยากจะได้รับนะ หลับตาส่งพลังงานดีๆเข้าหากองไพ่ได้เลยค่ะ เมื่อใจเป็นสมาธิแล้ว ให้ลืมตาแล้วเลือกกองไพ่ที่ชอบได้เลยนะคะ ส่วนถ้าใครยังเลือกไม่ได้ ให้พอสหน้าจอแล้วก็เลือกนะคะ เอาละค่ะ เราไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่า และนี่คือไพ่กองที่ 1 ไพ่กอง A สำหรับคำถามที่ว่า โชคดีที่คุณจะได้รับในครึ่งปีหลัง มาดูกันซิว่าคุณคนที่เลือกไพ่กอง A จะได้รับโชคดีอะไรในครึ่งปีหลังนี้นะ Justice เอ้ย Judgment Seven of Cups Eight of Wands The Hierophant Seven of Pentacles Queen of Cups Eight of Swords Ace of Cups Justice The Fool ใบแรกนะคะ มาดูใบแรกตัวเจ้าชะตาก่อนเนาะ ได้ Judgment นะคะ Judgment เนี่ย ส่วนมากแล้ว คนที่ได้ไพ่ลักษณะนี้จะเป็นคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับประมาณผู้พิพากษา นักกฎหมาย อัยการ ทนายความ ครูอาจารย์เนาะ หมอดูหรืออาจจะเป็นพวกนักปฏิบัติธรรม คนที่ชอบเข้าวัดเข้าวาก็ได้เนาะ แพทย์พยาบาลก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานแบบกงสีเนาะ มีธุรกิจครอบครัวเนาะ รวมถึงเป็นคนใจบุญ ทำงานช่วยเหลือสังคม องค์กรสมาคมต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้นำชุมชนงานสังคมก็ได้นะคะ ก็จะเป็นคนเหล่านี้นะคะ ที่แบบอาจจะอยู่ในโหมดของอาจารย์เมนนะคะ ก็จะเป็นอาชีพเหล่านี้เนาะ แต่ทีนี้ใบแรกที่เปิดออกมาเลยถือว่าดีมากเลยนะคะ ที่ได้ใบ Judgment เนี่ย เพราะว่าหมายความว่าสิ่งต่างๆที่มัน เหนื่อยหนักหนาทุกข์ใจในช่วงครึ่งปีแรกนะ พอมาเจอใบนี้เนี่ย มันบอกว่าสิ้นสุดแล้ว ไอ้ที่คุณทุกข์มาเนี่ย มันสิ้นสุดแล้ว มันจบแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่จะ เปลี่ยนและเปลี่ยนดวงไปในทางที่ดีขึ้น คือมันเหมือนการสิ้นสุดวาระหนึ่งเพื่อไปอีกวาระหนึ่ง นี่ก็คือสิ้นสุดจากความทุกข์ยาก ความเหนื่อย ความทุกข์ใจที่ผ่านมาเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ ในครึ่งปีหลังนะคะ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยทีเดียวนะคะ หน้าไพ่แบบนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าอาจจะมีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านเกิด ถ้าใครทำงานต่างจังหวัดทำงานไกลบ้านเกิดก็มีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดนะ หรือว่าอาจจะได้กลับไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะคะ หรือว่าก็มีถ้าเรื่องการเงินก็ถือว่าถ้าได้ใบนี้เนี่ยก็จะหมดหนี้หมดสิน หรือถ้าคนที่แบบเอ้ย จะไปสมัครงานที่ใหม่หรืออะไรก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ชีวิตงานการงานใหม่ๆเนาะที่มันจะดีขึ้นคือมันเป็นแบบถึงจะเปลี่ยนงานก็ดีขึ้นไม่ใช่ว่าโดนไล่ออกหรืออะไรนะคะก็คือเป็นจุดเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ดีขึ้น ถือว่าเป็นไพ่ใบเปิดที่ดีมากเลยนะสำหรับคุณคนที่เลือกกอง A นะคะ ส่วนไพ่ใบที่2เนี่ยก็คือ Seven of Cups นะ ก็แสดงว่าคุณมีสิ่งที่คิดไว้ในใจแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งที่คุณตั้งใจคิดจะทำในครึ่งปีหลังเนาะหรือคุณคิดอยากมีอยากได้อะไรเนี่ย สิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยคุณ ปักธงไว้แล้วในใจว่าฉันจะทำอะไรในครึ่งปีหลังเนาะโปรเจกต์อะไรต่างๆ มีเข้ามาในหัวมากมายนะคะ ส่วนใบต่อไป ขอแสดงความยินดีด้วย โปรเจกต์อะไรต่างๆ ก็ตามที่คุณคิดไว้ในหัวเนี่ย ดวงรุ่งค่ะ มันจะเป็นในแนวด้านการงานรุ่งพุ่งแรง มีโอกาสในด้านการงานใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ ด้านการงานพุ่งเข้าหาคุณเนาะในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้าครึ่งปีแรกมันเงียบเหงา มันซบเซา ครึ่งปีหลังมันจะพุ่งแรงฉุดไม่อยู่นะ ให้เตรียมพร้อมรับมือเข้าไว้เลยนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลไป ถ้างานหรืออะไรมันถาโถมเข้าหาคุณเยอะมากจนแบบรับมือไม่ไหวไม่เป็นไร ไพ่ใบต่อมาก็ดีมากเลยเหมือนกันนะ เป็นไพ่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ยังไงคุณสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีแน่ๆ คืองานมาเท่าไหร่ฉันสามารถ handle ได้จัดการได้ ฉันเก่งเนาะ แล้วก็นอกจากว่าแบบอะไรนะ คนดีพระคุ้มครองก็ยังมีแบบผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องการงานเนี่ย คุณจะไม่โดดเดี่ยวอ่ะ คุณจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาตลอดทางนะ ส่วนในด้านการเงินเนี่ยนะคะ มันยังอยู่ในช่วงเก็บหอมรอมริบนะ ถึงแม้ว่าหน้าดวงออกมาดีชีวิตการงานจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่ในด้านการเงินเนี่ยยังเป็นอยู่ในช่วงเก็บหอมรอมริบนะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ยังไม่ต้องตกใจนะหน้าไพ่ยังไม่ได้เสียอะไรเลยนะมาดูไพ่ใบต่อไปซิโชคชะตาของคุณโชคดีที่คุณจะได้รับในครึ่งปีหลังมีอะไรต่อ จากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ จาก mood and tone ในเรื่องการงานการเงินนะ ตอนนี้ mood and tone น่าจะเปลี่ยนมาด้านความรักแล้วนะมาดูซิว่าเรื่องความรักเนี่ยในครึ่งปีหลังของคุณจะมีโชคอะไรเข้ามาบ้างไหมนะเริ่มจากใบนี้ก่อนนะ ใบนี้เนี่ยในด้านความรักอ่ะเหมือนกับว่าในครึ่งปีแรกของคุณที่ผ่านมาเนี่ยนะความรักมันหยุดชะงักเนาะคือรักไม่คืบหน้า คือแบบความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นก็คือคนโสดก็ยังไม่เจอคู่ใช่ไหมแล้วมาดูซิว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะเจอคนถูกใจอะไรไหมนะก็มาดูที่ใบต่อไป ใบนี้ Queen of Cups พอได้ใบนี้เนี่ยนะคะ ก็คือสบายใจได้เลย ครึ่งปีหลังของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ น่าหลงไหลนะ เป็นแบบมีบุคลิกภาพทั้ง อาจจะเป็นมีบุคลิกภาพแบบพ่อบ้านแม่บ้านคือเป็นคนที่ดีเพียบพร้อม เพราะฉะนั้นจะมีคนมาแอบชอบแน่นอนนะคะ ถ้าในเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะ เขาบอกว่ามีโอกาสพบรักเลยจ้า พบรักเลยนะ ไม่ใช่พบคนถูกใจนะ แต่ว่าคุณจะต้องหมั่นเข้าสังคมนิดนึง เพราะอย่างที่บอกลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยนอกจากจะมีอาชีพต่างๆที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ลักษณะนิสัยอีกอย่างนึงก็คือชอบอยู่บ้าน รักบ้าน รักความเป็นครอบครัวอยู่แต่ที่บ้านไม่ยอมออกไปเข้าสังคมหรือออกไปพบปะสังสรรค์ในหมู่เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสพบรักเลยนะครึ่งปีหลังอ่ะ แต่ว่าต้องหัดเข้าสังคมด้วยคือไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ้าน เพื่อนๆบ้าง เผื่อว่าบางทีเนี่ยเพื่อนๆหรือคนรู้จักเนี่ยเขาอาจจะแนะนำคนที่ดีเข้ามาให้คุณได้นะ หรือคุณอาจจะไปพบเจอเขาในที่สถานที่ต่างๆที่ไม่ใช่ที่บ้านตัวเองเนาะ เพราะนั้นต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะ มันเข้าสังคมนะคะ แต่สำหรับใบนี้เปิดมาเนี่ย ก็จะขอพูดเรื่องการเงินนิดนึงเนาะ การเงินก็คือไม่ได้ขัดสนเงินทองเลยนะ มันก็คือมีกินมีใช้เลยนะ ปกติเลย ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไป คุณอาจจะกังวลในเรื่องที่เฮ้ยงานมันเยอะ งานมันพุ่ง ดวงงานพุ่ง แรงฉุดไม่อยู่ แต่บางทีคืองานมันมาเยอะ ทำไปก็เยอะ แต่บางทีเงินมันออกไม่ทันเนาะ เงินมันอาจจะมีการดีเลย์บ้าง แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อน คือเพราะว่าตัวคุณมีกินมีใช้อยู่แล้วเนาะ คือ เงินที่มีอยู่แล้วของเดิมก็คือไม่ได้เดือดร้อนขัดสนอะไร เพียงแต่ว่าเงินที่เพิ่งทำไปเนี่ย ไอ้งานที่พุ่งเนี่ยมันออกไม่ทันแค่นั้นเอง คุณก็เลยอาจจะรู้สึกเฮ้ยทำไมเงินฉันยังไม่มาแค่นั้นเองเนาะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ มันจิ๊บจ้อยเดี๋ยวมันมาช้าหน่อยนะเรื่องเงินนะ มาดูเรื่องความรักกันต่อดีกว่า เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกไป mood and tone มันเปลี่ยนมาเรื่องความรักแล้วเนาะ เหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย แม้คุณจะเฝ้ารอ ความรัก ในคนโสดเฝ้ารอความรัก คนรัก คนรู้ใจก็คือไม่มีมาหาสักที รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ ก็ไม่เจอเนาะ ครึ่งปีแรกไม่เจอเลยนะคะ เงียบสนิทนะ ปรากฏว่าครึ่งปีหลังอ่ะ เขามาแล้วนะ นี่มีโอกาสเจอรักครั้งใหม่ รักแรก รักที่มีความสุข เป็นรักที่ดีเลยไม่ใช่แค่ฉาบฉวยนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรีบสอดส่องมองหาเลยนะ ไพ่นี้ดีมากเลยนะ ถ้าไม่ใช่ ถ้าเกิดเราไม่พูดเรื่องรักครั้งใหม่อะ มองในแง่อะถ้าคนมีคู่อยู่แล้ว อาจจะได้ของชิ้นใหญ่ๆ ของใหม่ ของมีค่า ของที่ทำให้เรามีความสุขเนาะ สำหรับคนมีคู่นะ แต่ถ้าคนโสดนี่คือมีโอกาสได้รักครั้งใหม่ รักที่มีความสุข สุขสมหวัง แฮปปี้เลย เป็นไพ่แห่งความสุขเลยนะคะ ใบนี้ ไพ่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วมีไพ่ต่อมาประกบด้วยนะ อันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าไอ้คนที่จะมาใหม่เนี่ยนะ ให้คุณคอยดูนะในอาชีพเหล่านี้ คนที่คุณอาจจะเจอแบบว่าเป็นรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยอาจจะเข้ามาในรูปแบบของคนที่มีเครื่องแบบนะเป็นแบบอาชีพนักกฎหมายทหารตำรวจนะนักบัญชีก็ได้เป็นคนที่ทำงานละเอียดละเอียดอะนักบัญชีนักการเงินนักคำนวณเนาะหรืออาจจะเป็นพวกเชฟก็ได้นะคะเชฟกุ๊กคือคนที่มีเครื่องแบบอะเนาะรวมถึงสถาปนิกวิศวกรนักออกแบบนะคะอาจจะเป็นบรรดาแพทย์พยาบาลก็ได้มีเครื่องแบบเหมือนกันครูก็ได้นะคะใครก็ตามที่แบบเป็นชุดที่มีเครื่องแบบอะเนาะคือไม่ใช่ธุรกิจไม่ใช่นักธุรกิจเนาะไม่ใช่อาชีพอิสระเนาะต้องเป็นคนมีเครื่องแบบนะนั่นแหละคือรักครั้งใหม่ของคุณคนที่มีโอกาสจะได้เจอแล้วก็เป็นรักครั้งใหม่เป็นคู่ชีวิตหรือคนที่จะมาให้ความสุขทำให้ชีวิตคุณมีความสุขในครึ่งปีหลังนะคะแล้วก็บทสรุปโดยรวมเนี่ยในครึ่งปีหลังของคุณ มีแต่ความสุขความรื่นรมในชีวิตเนาะไพ่ The Fool เป็นไพ่ตัวแทนแห่งความสุขนะสุข รื่นรมไม่มีความทุกข์ไม่มีความเครียดมารบกวนจิตใจนะคะรวมถึงมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะโดยรวมหน้าไพ่ของคุณกองเอคือดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอให้คุณกองเอเนี่ยโชคดีนะขอให้คุณพบกับโชคดีในครึ่งปีหลังตามที่คุณฝันไว้นะคะ และนี่คือไพ่กองที่2ไพ่กอง B สำหรับคำถามที่ว่า โชคดีที่คุณจะได้รับในครึ่งปีหลัง มาดูซิว่าคุณที่ได้ไพ่กอง B จะมีโชคดีอะไรเข้ามาหาคุณบ้าง มาใบแรก The Sun Nine of Swords Four of Wands The World The Hermit Devil Nine of Wands Ace of Swords The Fool Wheel of Fortune หน้าไพ่ของไพ่กอง B นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณที่ได้ไพ่กอง B ด้วยนะ หน้าไพ่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเราถามหาโชคดีใช่ไหมโจทย์วันนี้ โชคดีวิ่งเข้าหาคุณปังปังปังเลยค่ะ ใบแรก The Sun แค่ได้ยินคำว่า The Sun ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วใช่ไหม The Sun นะเป็นตัวแทนแห่งความรื่นเริง ความสุขเนาะเขาเรียกอะไร ชะตาดวงชะตาที่ดวงดีเนี่ยมันกำลังจะเดินทางเข้ามาคุณ ความสว่างที่เจิดจ้าชีวิตที่เฉิดฉาย คือทุกอย่างที่มีความสุขเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาหาคุณและในครึ่งปีหลังเนี่ยเตรียมรอรับได้เลย นะ ดีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือความรักนะคะ เงินก็จะแบบได้ตำแหน่งที่หวังก็ได้ งานที่หวังก็จะได้นะ ความรักก็สุขสดใสดีไม่มีปัญหานะคะ ดีมากๆเลยนะ เพียงแต่ว่า ใบที่สอง ได้ Nine of Swords ก็คือ9ดาบเนาะ เหมือนกับว่าคุณตัวคุณเองอะแหละที่แบบ กังวลใจคิดมากเรื่องอะไรสักอย่างอยู่คนเดียวทั้งที่แบบสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ต้องคิดมากแล้ว เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแล้วเนาะแต่คุณอาจจะยังคิดมากในช่วงครึ่งปีแรกไม่รู้ว่าคุณไปเจออะไรมาอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องขบคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ได้เวลาแล้วที่จะต้องปล่อยวางแล้วล่ะนะ เพราะว่าดวงดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วจ้า เลิกคิดมากได้แล้วจ้านะ ใบต่อไป Four of Wands แปลว่าชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะเริ่ม ก่อร่างสร้างตัวเพื่ออนาคตแล้วนะ อารมณ์ว่า สร้างกำลังคิดจะลงหลักปักฐาน ถ้าใครมีครอบครัวมีคนรัก กำลังคิดที่จะแต่งงานนะ คือยังไม่ทันได้แต่งนะกำลังคิดว่าเอ้ย เราได้เวลาแต่งงานกันแล้วใช่ไหมเธอ อย่างเงี้ย หรือว่าบางคนก็กำลังคิดจะสร้างบ้าน เพื่อเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นบ้านของครอบครัวอะไรเงี้ยนะ คือทำงานเก็บเงิน เพื่ออนาคตของครอบครัวแต่แบบมันไม่ใช่เก็บเงินแบบทุกยากอะก็คือทำงานอย่างมีความสุขเพื่ออนาคตอันมั่นคงของชีวิตและครอบครัวเนาะเป็นแบบชีวิตครอบครัวมีความสุขชีวิตรักมีความสุขเนาะการเงินก็ไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะ มันเป็นดีเลยนะ แต่ว่าต้องบอกนะ เอาจริงนะ โทนของหน้าไพ่เนี่ย กองบีค่ะ เด่นในด้านการเดินทางนะ เอางี้ละกันนะสำหรับบางคนนะ ต้องบอกว่าบางคนเพราะนี่เป็นไพ่พลังงานรวมเนาะบางคนเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางไปถึงต่างประเทศเลยนะ เพราะว่ามีไพ่เดินทางออกมา3ใบนะ นี่ The Sun The World นะ The Fool The Sun The World เนี่ยเมืองนอกเลยนะจ๊ะ เดินทางแบบเมืองนอกเลย ถ้าใครที่คิดจะไปท่องเที่ยวครึ่งปีหลังได้ไปแน่ๆ ใครที่คิดจะไปเรียนต่อศึกษาต่อต่างประเทศ มีโอกาสได้ไปแน่ๆ เพราะไพ่มันมา2ใบเลยนะ รวมถึงยังมีใบประกบอีกใบหนึ่งก็คือ ใบ Hermit นะ ซึ่งเป็นใบที่ รุ่งในการไป ศึกษาต่อโดยเฉพาะเดินทางไปเพื่อศึกษาต่อรุ่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณที่ไพ่กองบีใครก็ตามที่มีโปรเจกต์ หรือคิดฝันไว้ว่าฉันอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ เริ่มดำเนินการได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรใบสมัครหาลู่ทางหาสถานที่เรียนต่อหาเอเจนซี่หาตั๋วเครื่องบินหรืออะไรก็ตามนะ เริ่มได้แล้วจ้ะนะ ดวงคุณมาแล้วค่ะนะ ดวงแรงมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดรวมหมดก็4ใบเลย เด้อ ต่างประเทศ ต่างประเทศ ไปศึกษาต่อ เดินทางอ่ะ ดวงเดินทางมา4ใบเลยจ้านะ แต่ถ้าใครบอกโอ๊ย ฉันเรียนจบแล้ว ฉันทำงานแล้วนี่ ฉันไม่ได้จะไปเรียน ก็ไม่ได้ไปเรียนไงคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศเลยล่ะนะ หรืออาจจะได้ไปประชุม กับที่ทำงานที่เมืองนอกหรืออะไรก็ได้นะคะ มีการเดินทางแน่นอนนะ ในครึ่งปีหลังนะ ต่อไป แล้วก็นั่นแหละ ชีวิตของคุณเนี่ย อันนี้เป็น Devil พอได้ยินคำว่า Devil ไม่ต้องตกใจนะ อันดับแรก Devil ความหมายของไพ่ก็คือ ชีวิตมันมีแต่ความสุขเนาะ ชีวิตมีความสุข สนุกสนาน มองในด้านบวกก่อนเนาะ เพียงแต่ว่าไพ่เนี่ยมันจะดำๆหน่อย มันจะหม่นๆ มันแบบ มันจะติดไพ่ดำนิดนึง เพราะฉะนั้นไพ่เขาก็เลยจะเตือนว่า อย่าเผลอใช้ชีวิตสนุกสนานมากเกินไป ต้อง ตั้งอยู่ในสติอ่ะ อย่างเช่นสมมติถ้าเป็นการเงินเนาะ สมมติถ้าคุณได้ไปเมืองนอกเงี้ยนะ เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปสุรุ่ยสุร่ายที่เมืองนอกนะ อย่าเผลอใช้เงินมือเติบนะ เพราะว่า มันไม่ได้ มันจะถังแตกนะ ดวงคุณดีจริงได้ไปเมืองนอก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะให้ไปแบบ เทเงินที่เมืองนอกอะนึกออกไหมประมาณนั้น หรือบางทีสมมุติว่า อันนี้เรื่องการเงินเนาะ ห้ามสุรุ่ยสุร่าย บางทีก็คือเรื่อง ความรักอะไรเงี้ย คือมันเป็นรักที่ดีแล้วนี่ชีวิตรักคุณดีนะ มีความสุข ก่อร่างสร้างตัวสร้างบ้านกับคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อย่าไปนอกลู่นอกทาง แต่โดยรวม mood and tone ตอนเนี้ย มันไม่ได้ค่อนไปทางแบบไม่ดีนะ มันออกไปทางดีก็คือ เป็นตัวแทนแห่งความสุขอ่ะ มีสีสันชีวิตมีสีสันน่ะ ได้โลดแล่นน่ะ ก็คือมีความสุขอยู่ในกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาในนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าอ่ะ การได้ไป เปิดมุมมองใหม่ๆ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในสถานที่ใหม่ๆ แล้วมันตื่นเต้นเร้าใจอะนึกออกไหมอะว้าว แสงสีเสียงเมืองนอกเมืองนอกอะไรก็ว่าไปเงี้ย วิวสวยๆอะไรเงี้ยนะ แนวนั้นก็คือไพ่มันจะเป็นแนวๆเนี้ยค่ะ ก็คือมีชีวิตมีความสุขตื่นเต้นกับ นั่นแหละกิเลสตัณหาน่ะนะ กิเลสตัณหาในด้านที่ทางโลกเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องคิดเอาละกันนะ ก็เราก็ต้องตั้งอยู่ในเส้นทางแบบทำอย่านอกลู่นอกทางมากเนาะ ก็ตื่นเต้นกับกิเลสตัณหาได้นะ แต่ว่าห้ามผิดศีลธรรมนะจ๊ะ แล้วก็ ต่อไปไพ่ใบต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้เขาจะบอกว่า มันเป็นไพ่ที่คุณจะต้องลงมือทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเนาะ คือแบบหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะรุยอยากจะมีดวงที่รุ่งเนี่ยเนาะ อยากจะไปเมืองนอกเมืองนอกไปเปิดหูเปิดตาคุณต้อง ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ พึ่งใครไม่ได้ต้องลุยเองนะ มันถึงจะมีโอกาสที่จะแบบ ได้ตามหน้าไพ่ก็คือได้ไปหรือแบบดวงรุ่งพุ่งแรงเนาะในด้านการเดินการเงินการงานความรักต้องลงทุน ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง อย่ายืมแรงใคร อย่าเกาะใครประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าแต่ว่าต้องอดทนนิดนึงนะ เพราะว่าการจะได้มาซึ่งสิ่งที่หวังหรือสิ่งที่ อารัมภบทไปว้าวๆทั้งหลายเนี่ยนะทั้ง The Sun The World เนี่ยนะ ต้องออกแรงนิดนึงนะ มันไม่ใช่ได้กันมาง่ายๆนะ มันต้องเหนื่อยเอาเหงื่อมาแลกนิดนึง แต่ไม่ได้เหนื่อยแบบ กรรมกรนะ ไม่ใช่เหนื่อยแบบหนักหนาสาหัสอะมันเหนื่อยแบบต้องตั้งใจทำทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับ งานชิ้นนี้หรือโปรเจกต์นี้นะ อย่างจริงจังแล้วผลสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันก็คือความสำเร็จนะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจตั้งใจจริงนะ ได้แน่ๆนะคะ The Sun The World มารอแล้ว และนี่ไพ่เขาก็มาตอกย้ำอีกแล้วว่าเป็นไพ่เดินทางคือ The Fool เนาะมีการเดินทางแน่นอน และเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริง ไร้ความเครียด ไม่มีความวิตกกังวลใดๆนะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ แล้วก็ใบสุดท้ายปิดจบด้วย Wheel of Fortune โชคชะตาที่ดีๆกำลังมาแล้วจ้านะ ก็คือต้องบอกเลยว่าครึ่งปีหลังของคุณไพ่กองบีเนี่ย แปลง่ายๆก็โชคชะตา ที่มันดีๆเนี่ยมันวิ่งเข้าหาคุณและ อยู่ที่คุณน่ะจะคว้ามันไว้ได้ไหมคุณต้องลงทุนด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเนาะต้องตั้งใจอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วสิ่งที่หวังทั้งหมดเนี่ยมันมาหาคุณแน่ๆเลยนะคะ คุณกองบีนะ กองบีครึ่งปีหลังเต็มไปด้วยความ สุขสนุกสนานรื่นรมนะคะ ขอให้คุณกองบีเนี่ยมีความสุขเนาะขอให้โชคดีนะคะ และนี่คือไพ่กองที่ 3 ไพ่กองซีสำหรับคำถามที่ว่า โชคดีที่คุณจะได้รับในครึ่งปีหลัง มาดูกันซิกองซีจะมีโชคดีอะไรที่คุณจะได้รับบ้างนะ Eight of Swords Strength Queen of Pentacles Four of Swords Four of Wands Ace of Pentacles High Priestess Knight of Wands Seven of Swords Wheel of Fortune หน้าไพ่นะคะ ใบแรกนะคะ ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ย ของคุณที่เลือกกองซีนะ เหมือนกับว่าครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความหนักหนาสาหัสเนาะที่คุณได้ผ่านพ้นมาเนาะ6 เดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักเนาะมันมีความยากลำบากเนาะความที่จะต้องคอยแก้ปัญหาเนาะอะไรอย่างเงี้ยตามแก้ตามเก็บมีความทุกข์ใจบ้างเนาะแต่คุณก็ทนมันมาได้แล้วเนาะตั้ง6 เดือนนะคะ แล้วดูซิในครึ่งปีหลังจะเกิดอะไรขึ้น ไพ่ Strength เป็นไพ่แห่งความ สาวแกร่งเป็นคนแกร่งนะ ไพ่เนี้ย มันหมายความว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่ยากลำบาก คุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะแต่ว่าต้อง ด้วยความอดทนและพยายามนะคะแปลว่าไม่ต้องกังวลใจไปสิ่งที่คุณทุกข์ใจตลอด6 เดือนที่ผ่านมาเมื่อเจอไพ่ Strength ครึ่งปีหลังนี้มันจะค่อยๆคลี่คลายไปได้ คุณจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้นะด้วยตัวคุณเองนะไม่มีใครช่วยคุณนะแต่คุณเก่งคุณสามารถทำได้เพราะคุณเป็นสาวเก่งไงสาวเก่งที่สามารถลูบหัวสิงโตได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้เพียงแต่คุณต้องอดทนเนาะแล้วก็ ทำมันด้วยตัวเองนะแล้วสิ่งต่างๆก็จะผ่านไปได้ค่อยๆคลี่คลายไปได้ด้วยดี ไม่ต้องกังวลเลยนี่ และก็ยังมีคน คอยช่วยเหลือคุณเนาะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะมาในรูปแบบของ ผู้หญิงสูงอายุหรือผู้หญิงที่มีอำนาจบารมีมีทั้ง ตำแหน่ง หน้าที่การงานฐานะที่ดีเนาะประมาณนั้นเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งที่จะคอยช่วยเหลือคุณด้วยอีกคนหนึ่งเนาะก็ไม่ต้องกังวลไปว่าคุณจะเหนื่อยคนเดียวมีคนคอยช่วยอยู่นะหนึ่งคนนะ นะเป็นคนลักษณะประมาณนี้นะหรือไม่งั้นก็อาจจะหมายถึงตัวคุณเองนั่นแหละที่แบบ เป็นคนลักษณะประมาณนี้นะ ฉันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยตัวฉันเองนะสาวแกร่งสาวแกร่งแรงเกินร้อยประมาณนั้นเนาะแต่ไพ่ก็เตือนว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสาวแกร่งยังไงก็ตามขอเตือนนิดนึงว่าอย่าหักโหมงานมากนะอย่าหักโหมงานมากต้องพักด้วยพักผ่อนร่างกายนิดนึงไม่อย่างนั้นมันจะป่วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าทำงานแบบ ทั้ง7 วัน ต่อสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งก็ทำ5วันอีก2วันต้องพักเนาะไม่ใช่บ้างานทำทุกวัน อย่างนั้นไม่ได้ร่างกายจะล้มป่วยไพ่เตือนว่าให้พักผ่อนด้วยจ้ะระวังการเจ็บป่วยนะ แต่บรรยากาศโดยรวมของครึ่งปีหลังของคุณก็จะเต็มไปด้วย ความสุขความหวัง ความรื่นรม นะบรรยากาศอุ้ยขอโทษค่ะมือโดนกล้อง บรรยากาศจะเป็นไปด้วยความสุขความหวังนะมีแรงกายแรงใจในการทำงานเก็บตังค์เพื่อสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้มั่นคงเนาะลงหลักปักฐานอาจจะซื้อบ้านซื้อรถเขาเรียกอะไรอะเพื่อมีทรัพย์สิน มีการแบบซื้อรถซื้อบ้านซื้อรถเพิ่มอะไรเงี้ยเป็นแบบเพิ่มทรัพย์สินเพื่อแบบ อนาคตของครอบครัวอะไรเงี้ยนะในครึ่ง ปีหลังก็มีโอกาสเนาะบางคนก็อาจจะซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่เนาะหรือว่า ซื้อที่ดินใหม่อะไรเงี้ยนะ แนวนั้นนะคะแล้วก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยใบนี้ออกมานี่กรี๊ดเลยค่ะนะกรี๊ดรอได้เลยโชคก้อนใหญ่นะคะคุณมีโอกาสได้รับโชคก้อนใหญ่เนาะหรือสิ่งของมีค่าที่มันมีค่ามันแพงมันก้อนใหญ่อะชิ้นที่มันว้าวๆเนาะ บางทีก็อาจจะมีคนเนี่ยเอาเงินมาให้นะคะ ไม่งั้นก็อาจจะหมายถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานคือไอ้ที่พยายามไอ้ที่พยายามลูบหัวสิงโตเมื่อตอนแรกเนี่ย แล้วก็มีสาวแกร่งแรงเกินร้อยคอยช่วยเนี่ย มันจะสำเร็จเลยครึ่งปีหลังเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะความสำเร็จในหน้าที่การงานนะแล้วก็แบบ โชคดีลาภลอยเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อาจจะมีลุ้นนะครึ่งปีหลังนะเป็นแบบลาภก้อนใหญ่อะรางวัลใหญ่ๆอะไม่ใช่แค่แบบเลขท้าย2ตัวไม่เอาอะอย่างนั้นน่ะนะ อาจจะมีโชคเลยนะแล้วก็ภายในครึ่งปีหลังเนี่ย คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะมีคนให้ความสนใจนะ แบบ จะมีคนมาแอบชอบคุณนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะหรือคนมีคู่แล้วก็ตามก็ยังเป็นคนมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นถึงจะมีคู่หรือโสดก็ตามจะมีคนมาแอบชอบคุณแน่นอนนะครึ่งปีหลังนะจ๊ะนี่มาแน่นี่ไงพูดถึงว่าใครชอบมาเลยจ้าใบนี้ติดกันเลยมาประกบเลย Knight of Wands อัศวินไม้เท้าแปลว่าคนที่จะมาเนี่ย จะเป็นคนที่แบบพบเจอกันนะอาจจะแบบพบปะเจอกันบ่อยๆอาจจะในสถานที่ทำงานน่ะอาจจะในโรงเรียนในสถานศึกษาอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนคุ้นเคยกันเนาะเป็นคนเจอหน้ากันบ่อยๆเนี่ยเขาจะมาแอบชอบเรานะ แต่ว่า อย่างไรก็ตามใบนี้มันเป็น Seven of Swords นะคะ Seven of Swords ก็7ดาบเนาะ7ดาบเนี่ยก็จะบอกว่าก็แต่อย่างไรก็ตามโลกของเราเนาะ แม้คุณจะมีเสน่ห์มีคนมาชอบเนาะมีคนมาเอ็นดูยังไงก็ตามแต่ว่าเราก็บังคับให้ทุกคนชอบเราไม่ได้เนาะมันก็จะมีบ้างบางคนที่ไม่ชอบเราอะไรเงี้ยเนาะ อาจจะมีแบบบางคนอาจจะติฉินนินทาว่าร้ายเราบ้างเล็กน้อยก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็สนใจแต่ส่วนที่ดีๆเนาะ ส่วนไม่ดีแล้วก็ช่างมันทิ้งมัน นอนไปเลยเนาะไม่สนใจสิ่งใดนอนพักไปเลยแนวนั้นนะแล้วก็สนใจแต่สิ่งดีๆแล้วกันว่าฉันจะได้รับโชคนะจ๊ะฉันมีเสน่ห์จะมีคนมาหลงชอบจ้า ใบสุดท้ายกรีดอีกแล้วจ้า Wheel of Fortune นะ ไพ่โชคลาภไพ่แห่งโชคชะตาวงล้อแห่งโชคชะตาแปลว่า โชคชะตาต่างๆเนี่ยได้หมุนมาหาคุณแล้วนะ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย The Strength เนี่ยสาวรูปหัวสิงโตเนี่ยคุณจะพยายามคว้ามันได้มากแค่ไหนนะถ้าอยากคว้าได้เยอะๆก็ต้องพยายามเยอะๆนะถ้าพยายามได้เยอะจริงๆเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะ โชคลาภต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเนาะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะปิดจบด้วย Wheel of Fortune เนี่ยค่ะ มันจะยืนยันได้ว่าภายในครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะ ได้รับมรดกทรัพย์สินนะมีที่ดินมีบ้านเพิ่มเนาะเป็นของตัวเองนะแต่มันก็เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ มีการงานเจริญก้าวหน้าดีนะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสายเนาะด้านความรักเนี่ยคู่ครองก็เข้าใจกันดีนะถ้าใครบางคนเนี่ยเลิกกับแฟนหรือว่าแยกกันอยู่กับแฟนห่างกันสักพักอะไรเงี้ยถ้าถามหาคนรักเก่าเนี่ยคนรักเก่าก็จะวนกลับมาหาคุณนะจ๊ะถ้าใครถามหารักเก่ามีโอกาส return นะส่วนถ้าใครมีคู่อยู่แล้วก็รักกันดีถ้าใครโสดก็จะมีคนเข้ามาหานะจ๊ะโอ้เป็นดวงที่ดีมากเลยนะสำหรับคุณกองซีขอให้คุณกองซีโชคดีในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ตอนนี้หมออาร์ตก็ดูไพ่มาครบทั้ง3กองแล้วนะคะถ้าใครถูกอกถูกใจกับคำตอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ช่องหมออาร์ตดูดวงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ